โอ้โห โอ้โห วิ่งเร็ว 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 ตากแดดกันเร็ว ตากแดดก่อน ตากแดดก่อน เดี๋ยว4 วัน 5 วันอาทิตย์หนึ่งก็เริ่มลงมานอน ตากแดดสร้างความอบอุ่นให้ร่างกายครับผม เป็นไง เกิดจากคอดับเบิลร้อยนะครับ เป็นไงกันล่ะ โอ้โห นี่ เกือบๆ ตรงนี้ชุดนี้มีตัวผู้7ตัวเมีย6นะครับผม อนาคตพ่อพันธุ์แม่พันธุ์ ดูดิ ดูดิไอตัวเมีย ทำเป็นดิบดับด้วยนะ เป็นแนวทางสำหรับเพื่อนพี่น้องเกษตรกรเราที่สนใจอยากจะเลี้ยงแพะเลี้ยงแกะนะครับ โทรพูดคุยกันได้ที่เบอร์โทร 0898290605 0981108296 นะครับผมเพื่อเป็นแนวทางครับ นี่บางตัวก็มากินกระถินแล้วนะ แอบกินกระถินได้แล้วนะ แอบกินกระถินได้แล้วก็มีนะครับ ถือว่าเลี้ยงง่ายครับ นะตัวนั้นไม่ใช่แพะใช่แกะนะนก มายืนตากแดด นั่น
ระวังเหยียบตัวข้างหลังนะเดินตามเห็นไหมน่ะ
ฮะ
เดินตามระวังเหยียบข้างหลังนะ
เดินตามอีก ใกล้จะออกอยู่ 2-3 ตัวตอนเนี้ย แกะ 3-4 ตัวแกะแพะเหลือ2ที่ใกล้ออก แล้วก็ยังไม่แก่มาก นี่ก็นุ่มลงแล้วตูดแดงแล้วแกะเนี่ย2 ตัวเนี่ย ต้องรอดูว่าจะออกวันไหน เช้าแล้วก็ มีกระถินมีใบมะขามเทศใบตะขบนะครับผมไม่ให้กิน ที่ คอกก่อน สายก็ปล่อยลงแปลงหญ้า ให้กินเย็นๆนั่นนะครับ นี่กินบ่ายนะกว่าจะกินเสร็จเนี่ยกว่าจะกินหมด แดงแล้วเนี่ย ถ้าแดงเงี้ย วันสองวันน่าจะออก นุ่มลงมากแล้วแดงแล้วสวาบเริ่มบูแล้วแกะครับ เดินตามเนี่ยหิวนมป่ะไม่รู้ ขอบคุณทุก คอมเมนต์พี่น้องเกษตรกรเราขอบคุณทุกการติดตามขอบคุณที่การกดไลค์กดแชร์ ทางเพจ Facebook ตามไปเบิงแล้วก็ YouTube ตามไปเบิง Official นะครับ เพื่อเป็นแนวทางนะครับผมนะสำหรับท่านที่สนใจอยากจะเลี้ยง